คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อนสมาชิกครับ ก็วันนี้ครับวันที่ 12 อีกแค่ 4 วันครับรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้เวลา ผ่านไปรวดเร็วมากนะครับใกล้ถึงสงกรานต์แล้วนะครับ เป็นเดือนที่ผมชอบ เมษายนนะครับ แต่เรามาดูนี่ก่อนครับ หาเงินสงกรานต์กันครับ ลองดูนะครับ ดูโชคจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเก็บเงินกลับบ้านสงกรานต์นะครับ เก็บเงินทำงานเก็บเงินดีกว่าครับ <laughs> ส่วนในตัวเรื่องสลากนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความสุขทางใจเล็กๆน้อยๆครับนะฮะสร้างสีสันให้กับชีวิต นะครับ คนเรา ดับบนครับ4ตัวเรามาลองลุ้นกันดูนะครับ สร้าง สีสันนิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆนะครับ เด่นบน4ตัว โค้งสุดท้ายครับสถิติ6งวด16 มีนาคม 2563 ผมจะคำนวณย้อนหลัง 6 งวดครับ ลองดูสูตรนี้จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะมาหาเฟ้นหาตัวดับบน 4 ตัวครับ โดยใช้หลักหมื่นขอโทษครับหลักหมื่นบวกหลักหน่วย ผลรวมไปบวก 0 1 2 3 คงที่ครับ หลักหมื่นครับหลักหน่วย 2 หลักนี้แหละครับบวกกันนะครับไปบวกแล้วไปบวกตัวเลขคงที่ 0 1 2 3 เราจะได้ตัวเลขผลลัพธ์ 4 ตัวครับ ที่จะใช้เป็นเลขดับบนนะครับ เอาละครับ เขียนสูตรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มคำนวณ เริ่มจากคำนวณงวดแรกใช้ผลการออกสลากรางวัลที่1นะครับบางหลักหลักหมื่นกับหลักหน่วยของวันที่1ธันวาคม เฟ้นหางวดต่อมาคือ16ธันวาคมนะครับ เพื่อที่ ทำนายผลของงวดวันที่16ธันวาคมงวดต่อมา หลักหมื่นเลข5ครับ หลักหน่วยเลข2ผลรวมคือเลข7บวก0ได้เลข7ครับ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10เอาเลข0 0บวก3ได้3เอาละครับ เราได้เลขดับทั้งหมด4ตัว7ดับ7ดับ8ดับ0ดับ3ออก9 2 4ครับ16ธันวาคม9 2 4งั้นดับ7ผ่านดับ8ผ่านดับ0ดับ3ดับถูกต้องทั้ง4ตัว ออก9 2 4นี่คือการใช้เลขดับนะครับ การตรวจสอบถูกต้องครับเลขมันจะต้องไม่ชนกัน เพราะว่าเราจะใช้ตัดทิ้งนะครับ เพราะงั้นผลการออกก็จะออก9 2 4ตัวตัดทิ้งแล้วก็ตัด7ตัด8ตัด0ตัด3นั่นแหละครับ ดับ4ตัว ดับบนครับ งวดต่อมาครับ เราก็จะได้เป็นหลักหมื่นเลข2หลักหน่วยเลข4นะครับ2บวก4เป็น6เดินหน้า0ใน6ตัวเดิมครับ6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3 12ในเลข2 6 7 9 2ออก5 4 1ครับ30ธันวาคมปลายปี5 4 1ดับ6ดับ7ดับ9ดับ2ถูกต้องทั้ง4ครับออก5 4 1 2งวดผ่านครับเอาละครับเร็วขึ้นนะครับทีนี้บวกเลขเลยนะครับ1บวก1เป็น2นะครับได้เลข2บวก2บวก1เป็น3เป็น5เป็น8 17มกราคม774 ดับ 2 3 5 8 ถูกต้องครับ ดับถูกต้องทั้ง 4 ออก 7 7 4 3 งวดผ่านครับงวดที่ 4 9บวก4 13นะครับได้เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 9 1 กุมภาพันธ์ครับ 2 2 7 ดับ 3 4 6 9 ผ่านครับออก 2 2 7 นั่นนะครับ ดับไป 4 งวดแล้วนะครับโอเคครับมาดูงวดที่ 5 8บวก7เป็น 15ครับได้เลข 5 5บวก1เป็น 6 6บวก2เป็น 8 8บวก3 11ได้เลข 1 16 กุมภาพันธ์ครับออก 403 ดับ 5 6 8 1 ผ่านครับถูกต้องออก 403 เอาละครับสูตรดับเราผ่านมา 5 งวดครับงวดที่ 6 งวดที่ผ่านมาล่าสุด8บวก3 11ได้เลข 1ครับ1บวก1ได้ 2 2บวก2เป็น 4 4บวก3เป็น 7 1 มีนาคมครับ9 3 8 9 3 8ดับ 1 ดับ 2 ดับ 4 ดับ 7 ดับผ่านครับบอก9 3 8นี่แหละครับเลขดับเราทั้งหมด 4 ตัว ดับตัดทิ้งได้นะครับ 4 ตัวถูกต้องมาแล้ว 6 งวด งวดแรกครับงวด 2 งวด 3 งวด 4 งวด 5 งวดที่ 6 โอเคครับ มางวดที่ 7 ครับเดินทางมาถึง 16 มีนาจะมีเดินหน้าลุ้นต่อไปได้หรือเปล่า จะขึ้นทำเนียบสูตรต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เรามาดูครับเลข 7 หลักหมื่นเลข 8 หลักหน่วยผลรวมคือ 15ได้เลข 5 ตัวแรกครับบวก 1 ได้เลข 6 6บวก2ได้ 8 8บวก3ได้ 11 ได้เลข 1 รอผลครับอย่าลืมนะครับว่าดับบนนะครับไม่ใช่เด่นนะครับ เลขดับครับมันจะสับสนกันนะครับ เลข 5 ดับ 6 ดับ 8 ดับ 1 ครับ 16 มีนาคมนะครับ ตอนท้ายผมก็จะมีรายกลุ่มนะครับเราสร้างขึ้นมาได้ 2-3 วันนะครับ ถ้าอยากมีอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลก็เข้าไปสนทนาได้นะครับผมเปิดไว้พื้นที่ใช้ร่วมกันนะครับสาธารณะร่วมกันนะครับช่วยกันดูแลนะครับ มาแล้วครับรายกลุ่มนะครับราย ID ใช้ชื่อว่า KTV Channel ครับ CHANNEL ครับ โอเคครับขอท่านเฮงๆครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ